สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำสองการขึ้นเกมรุกนะครับผมเป็น meta ใหม่ของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเห็นผลมากๆนะผมเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันแบบเร็วๆเลยฮะไม่แบบไม่เสียเวลานะไป โอเคครับก็มาที่การขึ้นเกมแบบแรกนะผมการที่เราใช้กองหน้าที่มี speed ความเร็วต้นหรือความเร็วปลายที่เยอะๆอย่างเอ็มบัปเป้หรือวินิซิอุสไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปีกหรือว่ากองหน้านะผม patch นี้คือเห็นผลมากๆนะผมมันจะไม่สามารถที่จะเหมือน patch ก่อนนะหรือว่าภาคเก่านะสองพันยี่สิบสาม ที่บอกว่ากองหลังสามารถวิ่งทันกองหน้าได้อะไรเงี้ยซึ่ง patch เนี้ยเกิดขึ้นไม่ได้แล้วนะครับนักเตะที่มีความเร็วก็คือจะมีความเร็วแบบว่าเห็นผลจริงๆนะผมนะจะไม่มีการที่แบบกองหลัง speed น้อยกว่ามาวิ่งตามทันนะครับซึ่งการแนะนำเล่นกองหน้าที่มีความเร็วต้นกับปลายที่เยอะหรือว่าเล่นปีกที่มีความเร็วเนี่ยจะถือว่าเป็นการขึ้นเกมที่แบบ จี๊ดมากนะสำหรับผม meta นี้นะก็คือแนะนำให้เล่นกองหน้าหรือปีกที่มีความเร็วนะครับเพราะว่ากองหลังมันจะวิ่งไม่ทันละเห็นปะเป็นบัปเป้วิ่งวิ่งแสกมาเลยอ่ะ ก็แนะนำให้เล่นปีก ตัวที่แบบมีความเร็วเยอะๆนะครับก็อ่า เห็นปะเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้นะทุกคนนะดูเอ็มบัปเป้นะคือวิ่งไปแล้วอะกองหลังเขาจะวิ่งไม่ทันนะครับผมอันนี้ก็จะวิ่งแตะแตะหนีได้เลยอะ ก็แนะนำนะครับ meta แรกนะก็คือการที่ใช้นักเตะที่มีความไวนะครับผมนะกองหน้าก็เอ็มบัปเป้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปีกที่มีความเร็วก็เล่นตัดมายิงได้นะผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่สองนะก็คือ meta เปิดโหม่งนะครับซึ่งตอนนี้กลับมาแล้วนะเห็นปะ สังเกตดูนะครับว่าตัว cross บอลน่ะกับกองหน้าของเราเนี่ยมันจะแบบ มันจะเปิดบอลแล้วก็มันจะเปิดเผื่อบอลได้ดีขึ้นนะครับตัว cross บอลนะมันจะจ่ายบอลเห็นปะเห็นกองหน้าปะ แบบมันจะยกมือขอครับแล้วมันก็จะวิ่งไปแบบในตำแหน่งที่สามารถแบบโหม่งได้ดีนะครับแล้วก็ตัวเปิดบอลก็จะเปิดบอลเผื่อได้ดีมากๆนะผมผมก็จะแนะนำเป็นสองอย่างนี้นะการขึ้นเกมรุกนะก็จะมีการใช้นักเตะที่มีความเร็วสูงนะครับแล้วก็การเปิดโหม่งนะครับผมนะเออก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มีแค่นี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ทนอยู่อยู่จนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ